บัดนั้นประถมสองชั้น สมเด็จพระรามราชา ประทับนั่ง ยังปรับปลานาเข้าแก้วมรกต พร้อมพระลักษณ์สี Anucha สง่ายศ และเล่าถ้วยทศสโยธา โม เรียงรายทั้งสายกว่าอยู่พร้อมพระ ยังมิทันที่องค์พระหริรักษ์จะดำรัสตรัสประบาทการรณยุทธ พลันโส ดพระจตุรพุทธสดับเสียงสำเนียงโห จึงดำรัสตรัสถามโหราจารย์เอก ดูกระพระยาพิเภกผู้ภักดี อันเสียงร้องก้องพนารีที่ได้ยิน เป็นเสียงของอาสุรินผู้หนึ่งผู้ใดใครยกมา จงชี้แจงให้แจ้งกิจจา ในบัดนี้
ข้าแต่สมเด็จพระจักรีทรงทราบเกล้า อันนายทัพที่ยกมา วันนี้เล่า คือแสงอาทิตย์เรืองฤทธา เป็นน้องชายมังกรกันอสุรา ที่บรรลัย แสงอาทิตย์เรืองฤทธิไกร ด้วยแว่นแก้วสุรการ แม้นส่องผู้ใด จะวายปราณในพริบตา แต่เธอฝากไว้กับพระพรหมา บนสวงสวรรค์ ขอองค์พระทรงสุบรรณมี บัญชาชัย ให้ทหารผู้หนึ่งผู้ใด ใครอาสา ไปลวงแว่นจากพระพรหมา มา ให้ได้ก่อน แล้วจึงค่อย ยกพลนิกร ไปชิงชัย ขอสมเด็จพระตรีภูวนายโปรดพินิจพิจารณา
ดูกระ องคตยศยง ท่านผู้ฉลาดอาจองค์จงอาสา ไปล่อลวงพระพรหมธาดา อย่าให้สงสัย อันรูปร่างพิจิตรไพรี เป็นอย่างไร จงไถ่ถามความโหรา จงรีบไปอย่าได้ช้า เถิดพานรินทร์
องคตคุณกระบินก็น้อมรับพระราชบัญชา เชิญพิเภกเอกโหราพระนาทัน ถวายบังคมพระอวตารแล้วคลานคลอยถอยออกมา จนพ้นนาสุวรรณราชพระพลา ปัดนี้เสมอ โจระดนจนพ้นนาพระพลาชัย องคตยศไกล จึงมีวาจา ว่าข้า แต่นาท่าน อันรูปร่างพิจิตรไพลีกุมพันเป็นฉันใด จงชี้แจงแถลงไข ให้ประจักษ์ หลานจะจำแรงแปลงเป็นขุนยักษ์ในบัดนี้
นี่แน่องคตหลานโกสีจงฟังว่า อันพิจิตรไพรีอสุราเป็นยักษ์โลนไม่มียอด ศีรษะกลมผมขอดตลอดขวัญ กายสีเขียวเขี้ยวขบฟันสัมผัสนัก รูปร่างเหมือนสุกสารขุนยักษ์ที่ปลอมตนมานิโยธี ส่วนกิริยาท่าทีนา จะสอนให้ เจ้าจงเร่งแปลงกายไวๆนี่บัดนี้
องคตคุณกระบี่ก็จดจำคำโหลา พลางประนมหัตถา ลายคาถามิชาที บัดเดียวใจ กายคุณกระบี่ก็สูญหาย กลับกลายเป็นพิจิตรไพลี อสุรา บัดนี้รัวแล้วเชิดชิง